สวัสดีค่ะพบกับดิฉันฟ้าใสปล้องเกิดในชั่วโมงพลิกชีวิตกับรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตค่ะพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงอย่างนี้ทางสถานีโทรทัศน์ New Vision แห่งนี้ค่ะโดยคุณผู้ชมสามารถรับชมทุกรายการของช่อง New Vision ของเราได้ทางระบบจานดาวเทียม PSI ช่อง 124 ค่ะและทางระบบอินเทอร์เน็ต www.newvisionchannel.tv ค่ะวันนี้ค่ะเป็นช่วงของเทศกาลวันวาเลนไทน์วันนี้ในเรื่องของบทสนทนาของเราวันนี้ประเด็นที่จะพูดกันก็คงหนีไม่พ้นในเรื่องของความรักจัดแต่งเสริมฮวงจุ้ยบ้านปรับดวงเสริมดวงในเรื่องของความรักกันนะคะวันนี้ค่ะดิฉันอยู่ร่วมรายการกับอาจารย์หนุ่มหมอดูเทวดาค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เอาเป็นทริคก่อนเลยค่ะอาจารย์เรื่องแรกอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรจะกราบไหว้สักการะบูชาสำหรับวันวาเลนไทน์ปีนี้ควรจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนคะ
ครับ ครับ ในลักษณะปีนี้นะครับ ควรจะสักการะบูชาพระตรีมูรตินะครับ ซึ่งพระตรีมูรติเนี่ย
ค่ะ
เป็นเทพแห่งความรักโดยตรงนะครับ
ค่ะ
บางคนยังไม่รู้จักว่าพระตรีมูรตินี่คือใคร
อืม
มาจากไหนยังไงนะครับ พระตรีมูรติก็คือสามจอมเทพได้รวมตัว เป็นองค์เดียวนะครับ ก็คือพระพรหมพระศิวะ พระนารายณ์นะครับ ซึ่งเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่แล้วก็มารวมตัวกันนะครับ
ค่ะ
เป็น องค์เดียวนะครับ
อ้าว นึกว่าพระตรีมูรติเป็นองค์ผู้หญิงไม่ใช่ผู้หญิงเหรอคะอาจารย์
คือสามจอมเทพนี่มารวมไม่ใช่ผู้หญิงครับ
ค่ะ ไม่ใช่ผู้หญิงเหรอคะเข้าใจมาโดยตลอดว่าเป็นผู้หญิงเพราะเห็นเป็นเทพแห่งความรักไงคะ
ครับ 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 ซึ่งสามจอมเทพเนี่ยเมื่อรวมตัวกันแล้วเนี่ยสามารถที่จะประทานพรนะครับเกี่ยวความรักโดยตรง
อืม
แล้วก็เกี่ยวกับ ประสบความสำเร็จนะครับ ในทุกๆด้านกระจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายนะครับแล้วก็อีกองค์หนึ่งนะครับก็คือ
ค่ะ
องค์พระพิฆเนศ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเทพแห่งความสำเร็จ เทพแห่งความรักด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะอืม
เทพแห่งความอุดมสมบูรณ์นะฮะ
ในอย่างในกรุงเทพเราเนี่ยอาจารย์
ครับ
พระตรีมูรติประดิษฐานอยู่ที่ไหนบ้างคะ เท่าที่อาจารย์รู้
ในกรุงเทพเนี่ยก็จะมีแถวเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ
ใช่ค่ะเซ็นทรัลเวิลด์
ตรงนั้นก็จะมีคนไป
จะมีทั้งพระพิฆเนศแล้วก็พระตรีมูรติตรงนั้นมีที่อื่นอีกไหมคะนอกจากที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้ว
ครับ จะมี ในแถวแถว วัดแขกเนี่ยก็จะมีองค์พระพิฆเนศ
อืม
จะมีองค์พระแม่ต่างๆแล้วก็
อืม
องค์พระศิวะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าจะเป็นแต่ละปางแต่ละปางนะครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วก็มีอีกที่หนึ่งก็คือที่ห้วยขวางก็จะมีพระพิฆเนศองค์ใหญ่
ใช่ครับ
ค่ะก็ไปสักการะบูชากันได้สำหรับคนที่อยากขอพรเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นคนโสดอยากเจอเนื้อคู่หรือว่าคนที่มีความรักอยู่แล้วจะทำยังไงให้ความรักยืนยาวหรือว่าคนที่มีครอบครัวแล้วอยากจะขออะไรก็สามารถไปขอไปบูชาไป
ครับ ครับ
ไปบนกันได้แต่ก็ถ้าบนกันแล้วก็อย่าลืมแก้บนด้วย
ครับ ครับ
ค่ะแล้วอย่างในบ้านนะคะอาจารย์จะมีการ ปรับจัดแต่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไงในบ้านที่จะเสริมบารมีในเรื่องความรักคะอาจารย์
ครับสำหรับในที่บ้านนะครับที่บ้านในวันนี้เนี่ยเราก็บูชาพระด้วยดอกไม้ที่เป็นสีนะครับเป็นสีแดงนะครับหรือบางคนบอกว่าอาจารย์วันนี้เนี่ยบูชาด้วยดอกกุหลาบได้ไหม
อืมสีค่ะ อืม
สามารถที่จะสักการะบูชาได้นะครับตรงหน้าพระเนี่ย ให้เราเนี่ย มีน้ำเต็มแก้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ปัดทำความสะอาดนิดนึงในวันนี้ครับ
อืมก็วันนี้จะเป็นสีแดงดอกกุหลาบได้
ครับ ใช่ครับ
ดอกชบาสีแดงได้ไหมคะอาจารย์
ดอกชบาสีแดงได้เช่นกันนะครับเพราะว่าสีแดงนี่เป็นสีที่เกี่ยวกับความรักบางคนบอกว่าสีแดงนี่หายากมากในวันนี้นะครับใช้สี
ค่ะ ค่ะ อืมดอกกุหลาบจะแพงมากวันนี้ดอกไม้
ใช่ครับเป็นสีชมพูก็ได้ครับ
อืม
ครับ
ใช้ดอกไม้ปลอมได้ไหมคะอาจารย์
ดอกไม้ปลอมเนี่ยได้ไหมได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นดอกไม้ที่เป็นดอกไม้สดนะครับจะทำให้เรามีชีวิตชีวา
อืม
นะครับ ครับ
ค่ะแล้วอย่างเดี๋ยวนี้จะมีนั่นด้วยอาจารย์ที่เป็นดอกไม้จากสบู่อะค่ะอาจารย์อย่างนี้ได้ไหมคะ
ครับ ตรงนี้ได้เหมือนกันครับสามารถที่จะเอาไปไว้ที่บ้านได้นะครับมีกลิ่นหอมด้วยนะฮะ
อืม อืมแล้วอย่างในบ้านนอกจากจะบูชาวันนี้จะไหว้พระด้วยดอกไม้แล้ว
ครับ ครับ
ยังมีสิ่งอื่นอีกไหมคะอาจารย์ที่อาจจะเป็นทริคว่าแบบ ทำให้มีลูกอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์มีไหมคะ
ครับในลักษณะตรงนี้เนี่ยก็ขอพร
ค่ะ
จากพระตรีมูรตินะครับบางคนบอกว่าที่บ้านไม่มีพระตรีมูรติทำยังไงดีนะครับก็สามารถที่จะขอได้ตรงที่โล่งแจ้งนะครับอาจจะวางโต๊ะแล้วก็สักการะบูชาด้วยผลไม้นะครับแต่ใช้ผลไม้7อย่างหรือ9อย่างนะครับแล้วก็ขึ้นธูปสัก16ดอกนะครับซึ่งท่านอยู่
ค่ะ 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 ค่ะ
ในชั้นที่16ก็คือเป็นเทพในชั้นที่16นะครับ
อืม
ขอพรกับท่านได้
ค่ะ
มีดอกกุหลาบแดงไปสักการะบูชาด้วยนะครับ
ค่ะ ก็อย่างที่อาจารย์บอกนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยในเรื่องของความรักนะคะก็เป็นพระตรีมูรติแล้วก็เป็นพระพิฆเนศซึ่งท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่ได้ยินแล้วก็อยากจะขอเรื่องความรักนะคะก็ไปสักการะบูชากันได้อย่างที่รู้กันก็คือพระตรีมูรติที่หลายคนรู้ก็จะมีประดิษฐานอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์
พระพิฆเนศครับ ครับ
แล้วก็พระพิฆเนศเนี่ยคงจะไม่ยากเพราะว่าพระพิฆเนศเราจะเห็นอยู่
หลายที่
ในหลาย ๆที่มากแต่พระตรีมูรติที่ข้ารู้ตอนนี้ก็คือมีที่เซ็นทรัลเวิลด์
ใช่ครับ เจนเทอร์เวิลด์
ก็จะมีดอกไม้ด้วยตรงนั้นก็จะมีเป็น
ครับ
ช่อดอกกุหลาบสีแดงที่จะให้คนไปบูชา
บูชาไปสักการะบูชาท่านนะครับ
ค่ะอาจารย์คะแล้วจะมีการอัญเชิญพระตรีมูรติมา มาประจำที่บ้านเราได้ไหมคะไม่
สามารถที่จะอัญเชิญได้แต่ว่าในลักษณะอาจจะเป็นองค์ไม่ใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
แต่ในลักษณะนี้ที่มีการอัญเชิญพระตรีมูรตินะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นในบริษัทใหญ่หรือว่าห้างใหญ่ๆนะครับหรือสถานที่ใหญ่ๆเช่นอุตสาหกรรมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งการเชิญองค์เทพองค์ใหญ่เนี่ยมาประดิษฐานเนี่ยเพื่อเป็นการแก้อาถรรพ์หรือแก้กำสาปนะครับ
อืม ค่ะ
เพื่อให้คนได้สักการะบูชาเพื่อให้คนที่เป็นเจ้าของครับมีอำนาจบริวารเชื่อฟังแล้วก็สิ่งดีๆทุกทิศทุกทางนะครับเข้ามานะครับ
อืมอาจารย์คะสถานที่แบบไหนแบบอ๋อเป็นที่อยู่แบบไหนอาจจะเป็นบ้านพักโรงงานบริษัทที่จะสามารถอัญเชิญพระตรีมูรติมาได้ค่ะ
ต้องบอกว่าที่ตรงนั้นเนี่ย เป็นห้างร้านใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ
หรือโรงงานอุตสาหกรรมนะครับหรือที่มีความอาถรรพ์มากเช่น เป็นที่ต้องกำสาป หรือเป็นที่ที่เป็นป่าช้าเก่าหรือว่าที่ที่มีความแรงเป็นหนองน้ำเก่าทางเดินเก่านะครับคือที่ที่อาถรรพ์นั่นเองนะครับอาจจะวาง
อืม อืม ค่ะเพราะว่าพระตรีมูรติเป็นเทพใหญ่ถึงสามองค์รวมตัวกันก็เลยต้องเหมาะกับที่ที่เป็นที่ใหญ่
ครับ ใช่ ก็จะแก้ ที่ใหญ่ๆหนึ่งแล้วก็เป็นที่ที่
ๆดวงคำสาป
ทำแล้วทำให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นครับ
อืม แล้วอย่างที่บ้านเนี่ยก็คืออย่างที่บ้านเนี่ยก็คือเป็นองค์เล็กๆได้ใช่ไหมคะ
ครับได้ครับสามารถเอามาบูชาที่บ้านได้ด้วยเช่นกันครับ
อืม อืมแล้ว อย่างที่บ้านก็เป็นองค์เล็กๆแล้วเราก็บูชายังไงคะพระตรีมูรติจำเป็นต้องเป็นดอกกุหลาบอย่างเดียวไหม
ครับในลักษณะเนี่ย การบูชาก็คล้ายๆกับการบูชาพระศิวะพระนารายณ์พระพรหมนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าสามองค์นี้มารวมเป็นองค์เดียวกันก็สักการะบูชาด้วยผลไม้
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ ดอกกุหลาบสีแดงหรือ
อืม
ดอกกุหลาบหรือดอกไม้สีแดงก็ได้ครับ
น้ำก็เป็นน้ำเปล่าเต็มแก้วเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับอาจจะมีมะพร้าวคู่หนึ่งนะครับ
อืม อืมใช่อาจารย์สงสัยมานานแล้วทำไมต้องเป็นมะพร้าวอะคะอาจารย์
น้ำมะพร้าวหรือน้ำทิพย์สวรรค์หรือน้ำยอดปราสาทเนี่ยเป็นน้ำทิพย์ของนะครับ
อ๋อก็คือผลมะพร้าวอยู่ที่สูงแล้วก็เป็นน้ำบริสุทธิ์เพราะว่าอยู่ในลูกแล้วก็ไม่มีรูอะไรเด็ดแบบ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
สิ่งสกปรกจะเข้าไปได้ใช่ไหมคะ
บางคนบอกว่าอยากจะบูชาให้ถูกหลักเลย อาจจะใช้ในบายสีนะครับมีบายสีเทพบายสีพรหมบายสีผักชาม ใช้บายสีเทพคู่หนึ่งบายสีพรหมคู่หนึ่งบายสีผักชามสองคู่
อืม
นะครับแล้วก็จัดผลไม้สักสำรับหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืมก็เป็นการบูชาให้มันให้ถูกตามวิธีนะคะในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมเราจะมาเปิดรับสายหน้าไมค์กันนะคะใครที่อยากสอบถามอาจารย์ในเรื่องของบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าการจัดฮวงจุ้ยที่บ้านนะคะเพื่อเสริมความรักอยากเจอคู่อยากเจอเนื้อคู่อยากมีแฟนหรือว่าคนที่มีความรักอยู่แล้วอยากจะทำยังไงมีทริคเด็ดๆอย่างไรที่จะให้ชีวิตคู่ในยืนยาวก็โทรมาที่เบอร์
ครับ
029649079 นะคะ 029649079 ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ